สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคในการเป่าขลุ่ยนะครับสามเทคนิคนะครับ เทคนิคที่หนึ่งนะครับ พยายามอย่าเอามือเนี่ยสูงสูงนะครับ เพราะว่าถ้าสูงนะครับ มันจะเอานิ้วไม่ลงรูไม่ถูกครับ และอาจจะทำให้เสียงเพี้ยนได้ครับ
ให้ตายสิตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะคิดจะทำอะไรกันแน่
ต่อไปนะครับเทคนิคที่สองนะครับ ก็คือเป่าให้ให้นิ้วเนี่ยครับ ในให้มันเปให้นิ้วเนี่ยปิดรูสนิทนะครับ เสียงมันจะทุ้มนะครับ ถ้าเป็นขลุ่ยเพียงอออย่างเงี้ยนะครับ เสียงต้องทุ้มตลอดนะครับ
ยังเหลืออีกชิ้นหนึ่งที่ยังไม่ออกฤทธิ์เลยอะ ขอโทษนะคะอย่าถือสาเลยนะ
อย่างเงี้ยนะครับ สามนะครับ
นี่จะแปลงร่างเป็นอะไร
พยายามอย่าเล่นขลุ่ยและใช้แรงเยอะครับ
คนขายหน้าจริงๆ
มันจะออกเสียงแหลมครับ สวัสดีครับ